เอาแล้วทุกคนนี่คือบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิในตอนเช้านะเก้าโมงกว่าๆนะบรรยากาศ ผู้โดยสารมาเช็คอินที่ International Departure เยอะมากครับทุกคนไปชมบรรยากาศกันครับ ผมว่าไม่น่านะน่าจะเป็นเอ๊ะ ใครมาหรือเปล่าข้างในนะไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าจริงๆคิวของผู้โดยสารที่มารอก็เยอะจริงโอ้มีน้องหมงน้องหมาด้วยน้อง <laughs> น้องมีกล่องมาแล้วด้วย และด้านนอกอาคารนะครับทุกคนจะเห็นช่วงเช้าๆนะฮะรถทั้งมาส่งคนนะครับมาส่งของนะทุกคนเพียบนะฮะด้านนอกอาคารนะฮะ
ห้ามรักษากระเป๋าและสิ่งของจากบุคคลแปลกหน้า กรุณาเก็บกระเป๋า
เราอยู่ที่ทางขึ้นตม International Departure หมายเลขสองฝั่งขวานะครับวันนี้ใช้เวลาไม่นานแม้จะมีผู้โดยสารเยอะนะครับสี่นาทีเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือผมอยู่ๆก็ลงมาที่สายพานรับกระเป๋านะครับทุกคนในช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะฮะ เที่ยวบินกำลังทยอยมาเรื่อยๆครับแต่ผู้โดยสารมีมาเรื่อยๆมากกว่าฮะ เปิดมาสายพานแรกสายพานที่แปดก็เป็นเที่ยวบินที่เดินทางมาจากอินเดียนะผมพูดเลยว่าช่วงนี้นะครับผู้โดยสารส่งอินเดียนะเข้าไทยเยอะจริงๆนะครับตัวเลขก็ค่อนข้างพุ่งนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศนะฮะ ซึ่งจริงๆเที่ยวบินโซนเช้าๆนอกจากอินเดียนะครับทุกคนสายพานที่เก้าเดินทางมาจากซูริกนะครับของสวิสแอร์นะครับ แอล เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์นะครับกำลัง open นะแต่ว่าสายพานก็ รอเปิดนะครับส่วนสายพานที่สิบข้างหน้าทุกคนเดินทางมาจากมอสโกนะครับกับโดฮานะฮะ โอ้โซนยุโรปมาตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับสายพานเปิดรอแล้วนะครับทุกคน และแล้วเราก็อยู่ที่ International อะไรว่าวันนี้เราเดินสเปซสปาจริงๆทุกคนพร้อมกับฝูงผู้โดยสารที่กำลังเข้ามาในสนามบินนะฮะเอาตอนนี้พูดเลยนะครับทุกคนมา มีผู้โดยสารเข้ามากันเพียบจริงๆนะฮะโดยเฉพาะไปทางไหนก็เจอแต่อินเดียแล้วตอนนี้นะฮะนมัสเตทุกท่านนะครับ ผมกำลังเดินอยู่บน Travelator หรือ Walkway นะครับสำหรับที่เรียกที่นี่นะฮะยังไม่ end of the walkway นะครับแต่ผู้โดยสารก็ยังเดินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะฮะ หลากหลายครับที่จีนและอินเดียจีนซึ่งจีนยังคงครองอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่สองล้านกว่าแล้วนะทุกคนเยอะมากๆนะฮะ ไปกันต่อทุกคนจะเห็นไฟสวยๆเพราะว่าวันนี้ฝนตกฟ้าครึ้มนะครับก็อาจจะมีการเปิดไฟเพื่อช่วยกันได้นะฮะซึ่งผู้โดยสารมาเยอะจริง แถวนี้ก็มี trolley ให้ใช้นะครับแต่เป็น trolley ขนาดเล็กนะครับคิดว่าน่าจะขึ้นเอ่อ travelator แบบนี้ได้นะฮะ ด้านในนะครับคือ International Departure นะครับผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางออกนะครับที่เกต ดี สอง นะซึ่งเกตตรงกลางๆนะครับไม่แน่ใจเส้นทางไหนเอ่ยแต่ว่าน่าจะเป็นโซนเอเชียนะทุกคนโซนเอเชียนะฮะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะฮะ เอาตอนนี้ทุกคนผู้โดยสารกำลังเดินเข้ามาใน International Arrival กันยังไม่หยุดนะฮะ ปลายทางก็คือเอ่อ Immigration นะครับของ International Arrival นะครับ ตรงนี้คือเกต ดี หนึ่ง นะครับทุกคนผู้โดยสารทรงจีนมานะฮะยังคงรั้งอันดับหนึ่งไว้ได้นะครับทุกคนตอนนี้ และก็ยังเข้ามาอยู่เรื่อยๆฮะ ผมไม่แน่ใจท่านใดเคยเดินมาสุดฝั่งนี้หรือเปล่านะครับสำหรับผู้โดยสารที่จะต่อเครื่องนะครับ connecting flight นะครับสำหรับ domestic นะครับไปเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตกระบี่สมุยหาดใหญ่แล้วก็ตราดนะครับก็จะตรงไปทางเกตฝั่งทิศตะวันออกนะฮะซึ่ง ก็จะมี International Arrival Gate C เข้ามาด้วยของผู้โดยสาร ระหว่างประเทศนะครับ อยู่ฝั่งนี้เลยฮะตรงมุมโค้งพอดี มาแล้วทุกคนฝั่งนี้นะครับ Connecting Flight นะครับก็มีหลายร้านให้บริการนะไม่ว่าจะเป็นขายซิมเอ่ยร้านแลกเงินเอ่ยเปิดปกติ <laughs> ทุกคนน้องๆนั่งกันฝั่งนี้เด้อ อุ้ยนี่น่าจะเป็นเคาน์เตอร์ใหม่นะของ เอ เอส ห้า จี นะครับ อ่ะสุดปลายทางตรงนี้นะครับสำหรับทางเข้านะครับ International Arrival Gate C Cat Mail นะครับ ซึ่งมีกรุ๊ปทัวร์มานะครับทรงจีนทุกคนอยู่ตรงมุมนี้เลย และด้านในทุกคนผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์กำลังทยอยออกกันอีกหลายกรุ๊ปเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยครับ ยืนยันนะครับว่าช่วงนี้กรุ๊ปทัวร์จีนมาเยอะจริงๆครับทุกคนน่าจะถูกใจหลายๆท่านนะครับกับบรรยากาศการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับที่ยังเดินทางเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะหวังว่าจะชอบคลิปสนามบินกันแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ